สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stagflation เรามาต่อกับเกม The Breaking of อะไรวะ อ่านไม่ออกรอบ2อยู่กับเรา part 2นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอตัว น้องอีฟ ซึ่งมี skill ติดตัวมาให้ ซึ่งสังเกตได้เลยว่า หลอดเลือดความเร็วและ Attack น้อยกว่าตัวแรกมาก แต่ความเร็วเพิ่มมาแค่นั้น กับมี skill พิเศษมาอีก2 skill กดเริ่มไป skill แรกที่เรามีก็คือ เวลาเลือดเราต่ำกว่าครึ่งหัวใจ เราจะแปลงร่างเป็นอวตารตัวดำๆใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัว กับ skill นก เวลาที่เราเลือดลดจะ ทำให้ มีนกออกมาช่วยเราตีนะครับผม ซึ่งก็เล่นต่อไป น่าจะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะ จื้อเฮ้ยติด นี่ไงมีนกมาช่วยแล้วเห็นไหมนกน้อย ยิงมันสิลูกยิงสิยิง ถึงขั้นปิดเสียงไมค์เลยทีเดียว <laughs> เราอัดชิวๆอยู่แล้ว ไม่มีระเบิดให้ยังไงวะเนี่ย ระเบิดทางก็ไม่ได้เซ็งเป็ด อุ้ยใจเย็นดิ นี่เทคนิคขวาสลับซ้ายเอื้อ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  อึบอึบเอ้ยเชื่อ คลิปนี้เรามีมาตรการเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเราตายเราจะเลิกอัดคลิปโดยทันที เรามาดูกันว่าเราจะเล่นได้ถึงด่านไหนกัน อุ้ยร้อนว่ะนี่ไงพอเลือดเกินครึ่งหลอดแปลงร่างเอื้อแปลงร่าง เฮ้ยไม่เอาตายด่านแรกนะเว้ย โหถ้าตายด่านแรกนี่แบบเสียร้อนว่ะ เปิดพัดลมแป๊บ เฮ้ยผ้าอนามัยเก็บ ทำอะไรได้ ใช้ วิ่งสับเลือด อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผม ทำอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ย ไม่อธิบายด้วยเอ้ยลิ้นพันอีกแล้วกู ผจญบอสดีกว่า ไอ้บอสเน่า ตัวผู้หญิงจะมีแรงโจมตีไกลกว่าตัวชายเยอะเลย เอ้า เชี่ยไม่หาแล้วอะ แม่งดิ้นใหญ่เลย เราไม่ถึงสองตาไม่ถึงตาเลยเรามาตายซะแล้วฉะนั้นก็ถือซะว่าเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ต่อ แม่งโคตรเครียดเลยมาถึงตายเลยอ่ะโอ้โหคิดดูดิ คนเราแม่งเอ้ย ฉะนั้นก็เล่นต่อไป เอื้อ อะไรวะ ถ้าตายรอบนี้นี่เลิกเล่นแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เหมือนจะเล่นง่ายเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วเนี่ย บอกแล้วให้ลองซื้อเล่นกันเอง เฮ้ย ขอเสียงความเห็นเกี่ยวกับการผมที่ผมเป็นไก่หน่อยครับผม เอื้อ เอ้ยกด ทำอะไรได้ เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดิไม่เอาไม่อยากตายเว้ยเฮ้ย นกตีมันเลยลูกพ่อนั่นแหละเอ้ยลูกแม่ดิต้องเป็นตัวหญิง เย้ได้แล้ว บ๊อบดี้บอม บับดี้บอม บับดี้บอมทำหาอะไรได้บอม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  เฮ้ยแมปพิเศษ เข้าไง วะ เห็นรูปไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้แม่งขึ้นอยู่เนี่ย เข้าไงวะ เข้า ทำอะไรได้เนี่ย อะไรวะโถเข้าก็ไม่ได้เซ็งเป็ด โอ้ เอ้ยจ่อ จะพยายามเล่นให้มัน safe ที่สุดที่ทำได้ นะ จะพยายามนะ ถ้าเห็นไม่พูดอะไรก็หมายความว่ากำลังใช้สมาธิอย่างสูง ถึงบอกแล้วเกมนี้มันน่ากลัว ซื้อมาเล่นๆแม่งเล่นซะเพลินเลย เอ้ยกอง นิกเกิล มันคืออะไรใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันใต้คลิปเลย ไอเหรียญเงินเงินนั่นนะ ไม่สามารถรู้ได้จริงว่ามันทำมาเพื่อ มึงยิ้มได้ไงเนี่ยมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ อุ้ยหน้าแม่งเปลี่ยนได้ด้วยเว้ยแม่งเจ๋งว่ะ อัดคนเดียวเหงาใจหนุ่ยมาช่วยอัดมาอัดพร้อมกันเดี๋ยวผมเนี่ยแหวกลิ้นพัน มาอัดด้วยกันดีกว่ามา
นะ
ต้องเพิ่มเสียงหน่อยมั้งเนี่ย
ผมอัดได้ 100% แล้ว
อัดอะไร
Battlefield
อ๋อโปรเจกต์หน้า
อัดด้วย
Battlefield ครับผมติดตามได้เลย
แฟบ 100% อัดเต็มยาวๆกินพื้น
ใช้แฟบอัดเหรอ
แฟบเลยครับ
แฟบกันเลยทีเดียวใช่ไหม
ฟับกันเลยทีเดียว
<laughs> เอ้ยแม่ง <laughs> มัวแต่คุยจะตายแล้วเนี่ยเหลือหลอดเดียวเนี่ยเลือด อย่างที่บอกกันไว้ถ้าเราตายอีกก็เลิกเล่นเนี่ยในงานเนี่ย เจอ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 เอ้ยแม่งโดดมาเอ้ย โอ้หนุ่ยคิดดูดิเราแบบ ยังไงอะ ตัวธรรมดาแหละเจอกับแบบบอสตัวเบลเลอร์เลยอะ สองตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้ยแฟบวิ่งไป200อัดไป
อะไรวิ่ง200
ไอตัวเลขมันวิ่งไป200
ความเร็วหรืออะไร
ความเสถียรผมอัดเป็นระบบ HD
นอเล่น HD ด้วย HD Battlefield รอดเหรอวะ แน่ใจว่าจะไหว
เริ่มการอัดครับจะรอดหรือเปล่าลองมาดูกัน
<laughs> เดี๋ยวพออัดมาก็รู้เรื่องเองอะ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นเขาขยับไม่ได้
เจอไก่ครับ ไก่สอย
โดนไก่ซอยอะ
โดนไก่สอยเพราะว่ามันกระตุก
<laughs> ก็ไม่แปลกอะอัดคลิปแล้วมันแบบกระตุกมันไม่แปลกมันเป็นเรื่องธรรมดาชิบหายเต็มแมปเลย
ลองเทส HD ว่ามันกระตุกไหม
ฮะอะไรนะ
สุดท้ายมันกระตุก <laughs>
ไม่ต้อง HD ก็ได้ธรรมดาก็พอแล้วไม่ได้สามภาพมันสวยอยู่แล้ว แต่อยู่ตรงที่ปัญหาอยู่ตรงที่ถ้าเราอัดลง YouTube แล้วมันจะแหลกหรือไม่
ไม่แหลกครับ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่
แน่ใจ นายแน่ใจแล้วหรือ
ถั่วต้มแน่ใจ
ขนาด .a เรายังแหลกเลยนะนาย
อัด Minecraft ยังไม่แหลกเลย
<laughs> อ๋อเออลืมไปนั้นมันนั่นนี่หว่าของเก่านี่หว่าของใหม่ยังไม่รู้
เจอไก่ครับ เจอไก่
แหลกไหมเนี่ยแหลกมากปะ
อันนี้เข้าโหมด ฝ่ายหนึ่ง13ฝ่ายหนึ่ง14มัน ยิงระเบิดกันเยอะ
มันก็เลยตุมตามตึกระเบิดบ้านช่องเพลเทค
เจอไก่ครับ ไก่มันแอบ
ไม่เล่นสไนแวะ
อ้วสไนด่านนี้ไม่ work
ไม่ work
ด่านนี้มาถึงก็ตุมตามตุมตาม แล้วก็กลายเป็นโกโก้คัน
<laughs> โกโก้คันอีกแล้วอ่ะ แล้วหนุ่ยเล่นอะไรอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อผมเล่นหน่วยพยาบาลอยู่จะเอาให้มันได้ยศดาว
อ๋อ
เมื่อกี้ได้แต้มอยู่นะ 12,000 ที่อัพ ผมรู้แล้วที่มันอัปเดตมาใหม่เพราะว่าตรงนี้แหละเรื่องของการหลุดแล้วมันเสีย point
อ๋อหลุดแล้วไม่เสีย point แล้วดิ
ใช่มันจะมีแต้มเด้งขึ้นมาให้
เอ้ยเดี๋ยวอัดไปอัดมานี่แบบรู้สึกจะลืมอัดเกมนี้ไปแล้วเนี่ยเล่นเพลินเลยนะมัวแต่คุย เอาละมาต่อกันตรงไอ้ที่ห้องที่เราเปิดมานี่เป็นห้องพิเศษนะครับผม ที่จะมีตัวไอ้ตัวนี้คือสำหรับใช้เงินแลกไปแล้วจะให้เราสุ่มว่าจะเปิดได้อะไรนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตู้สล็อตใส่เหรียญเข้าไปมันจะสุ่มว่าเราจะเจออะไร ได้ตังค์ไว้เฮ้ย สุ่มตังค์ได้ตังค์เพื่อ
เจอไก่ครับ
ไก่แล้วเหรอ ส่วนนี้คือเครื่องจากเปลี่ยนจากเลือดเป็นเงินนะครับ ซึ่งผมขอไม่ยุ่งกับมันดีกว่าเนื่องจากหัวใจเราน้อยอยู่แล้ว ปั่นใหม่ๆอะไรออกมาหัวใจ
โอ้ยไก่ลงมาตุ๋ย
คุ้ม
ต่อหน้าต่อตา
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น อะไรวะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าสังเกตดีๆนะครับ
เกมนี้มาลองโปรแกรมนะครับอาจตายบ่อย
ยัง แล้วจะลองโปรแกรม Battlefield ทำไมแล้ว
อยากลองแบบระบบ HD
เดี๋ยวก็ตายพอดี ส่วนไอ้นี่ก็คือสังเกตดีๆมันคือหน้า Meat Boy ไอ้เนื้อผู้ชายนั่นเอง <laughs> ต่อดีกว่ามัวแต่เอ้ยชิบหายโอ้แม่งโดนเครื่องอีก โคตรซวยเดินโดนเครื่องเลือดลดแล้วเนี่ย
เวลาอยู่ในสถานที่ไม่ค่อยมีคนเยอะไม่กระตุก แต่เมื่อไหร่
เอ้า
เจอ
หัวใจ
โกโก้คันแล้วมีการกระตุกนิดหน่อย
มันก็ไม่แปลกอะขนาดไม่โก้ขนาดไม่อัดยังแหลกเลย
อ้าย
ตายแล้วเด็
ตายแล้วครับท่าน
<laughs>
ตาย3ฆ่าได้1แล้ว
ตาย3 ฆ่า 1เอาแล้วไงเริ่มกลายเป็นไก่น้อย
ปล่อยไปเพราะว่ามันใกล้จบแล้ว
เอ้าไปเข้าห้องใครอยู่นั่นน่ะ
แค่มาเทสเฉยๆ นะ
ไปเข้าห้องใครไว้อะ
อะไร
เล่นห้องใคร
อ๋อห้อง
ทำไมมันใกล้จบล่ะ
ทั่วไป มีห้องเยอะแยะเลือก
อือฮึเดี๋ยวตามไปเล่นด้วยเดี๋ยวเราลงเสร็จก่อน เดี๋ยวเราตามไปอัดด้วยเดี๋ยว เฮ้ยกุญแจระเบิด เอ้ย โอ้โหหลบไม่ทันเกือบหลบไม่ทันแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเทคหน้าอาจจะธรรมดาจะได้เล่นกันมันๆ
แบบไหนธรรมดาหนุ่ย
แบบ HD เทียบ
หมายความว่าไง อัดธรรมดาแบบกระหลงโป้งเอาแบบแค่ดูมันเล่นยังไงแค่นั้นใช่ไหม
ให้รู้ว่า Battlefield มันเล่นกันยังไง
เดี๋ยวตอนนี้ที่ผมอัดเกมนี้อยู่เนี่ยผมตั้ง HD ไว้บ่เนี่ยไม่แน่ใจตัวเองเว้ย เหมือนจะไม่ได้ตั้งมั้งน่าจะเป็นแบบโหมดธรรมดา หนุ่ยแล้วก็เวลาอัดคลิปอะ เวลาอัดไปปุ๊บใช่ป่ะเวลาลง YouTube ใช่ป่ะ ภาพแม่งจะไปนั่นเว้ยจากธรรมดาปกติกากอยู่แล้วลง YouTube แม่งกากคูณ2เลย ตอนถ่ายดูดีดูดีพอตอนลงกันดูแม่งโคตรเกรียนเลย เอาละครับท่านผู้ชมจังหวะนี้คือใกล้ตายหายแล้วครับ
ไก่มา
ผมนี่แหละไก่ผมนี่แหละเป็นไก่เลือดหลอดเดียวเนี่ย
หมอบ
ไก่จ๋าเลยตอนนี้ ชิบหายละ
โอ้ไก่เข้าหลังครับ งามไส้
จังหวะหมุน เอ้ยอย่าดิ ปิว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  ลืมบอกลูกตาเมื่อกี้ทำให้เรายิงได้2ด้านนะครับผม ซึ่งอีกด้านนึงเป็นการยิงอัตโนมัตินะเลือกไม่ได้นะจ๊ะ อีอีจุบุ <laughs> ระเบิดเกลียนชิบหาย
ทริปหน้าลองอัดแบบไม่มีเสียงนี้จะกินพื้นที่เท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆตอนนี้กินไป8จิกแล้ว
อัด ชิบหายแป๊บเดียวไปกิ๊กเหรอ
จ้ะ
แรงไปเปล่า
จัดเต็ม
จังหวะนี้ก็ขอเล่นก่อนแล้วกันกำลังมันๆเอ้ยอย่าดิใจเย็นดิหูแม่ง
<laughs>
บุกมาโคตรเร็วอ่ะจะตายห่าแล้วเนี่ย เราสัญญาผู้ชมไว้แล้วถ้าเกิดเราตายจะเลิกเล่นเกมนี้อย่านะ
จะถอดเกมนี้ทิ้งกันเลยทีเดียว
อย่างน้อยขอ <laughs> ไม่จริงขอสัก2ด่านก็ยังดี เอ้ยอ้าวเฮียโดนแล้วไง นี่ไงหนูจะตายแล้วเนี่ย จังหวะนี้จะตายหายแล้ว ไม่ทราบว่า มึงทำอะไรกูเนี่ย ตายแล้วหนึ่งตัว ไม่นะอย่านะเว้ย เลือดเหลือครึ่งหลอดอะหน่วยคิดดูดิ เอ้ยชนะเว้ยชนะชนะโอ้โหเลือดเลือดเลือด โอ้ยนึกว่าไม่รอดแล้วเนี่ย เมื่อกี้ทำให้เลือดเพิ่มนะครับผมต่อเลยด่าน2เอ้ยด่าน3มานึกว่าด่าน2คิดว่าจะอยู่ถึงกี่ด่านครับไอ้ ชิบหายแล้ว เอ้ยต้นด่าน3มันจะตายแล้วเนี่ยโอ้ไม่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 
ตอนนี้กำลังซุ่มอยู่ในป่า อาจจะไม่มีใครเห็นก็เก็บไก่ได้1ตัว
โห คุณดูสิครับแค่เริ่มด่าน3มาผมก็เหลือครึ่งดวงแล้วจาก2ดวง เยี่ย
มันอยู่3ทุกจุดแอบได้หมดสมจริง
จริงดิ แอบในศพคนอื่นได้ไหมเนี่ย
แอบอยู่ในป่ามันยังไม่เห็นเลย
อย่างนี้มันต้องลับๆในดงหญ้าใช่ไหม
ใช่มันเป็นดงหญ้า
ดงหญ้าดงบัง
ดงบังกิมจิอะไรเงี้ย
<laughs> ผิดมุกแล้วเล่นผิดมุกแล้ว
ไอ้ยะ
แม่งแปลก เฮ้ยจะตายแล้วโคตรเสียวตายเลยเลือดเหลือครึ่งดวงเนี่ยโอ้แม่งเจอเชี่ยนี่โอ้โคตรเกลียดเลย ไอตัวนี้มีความสามารถในการระเบิดตุมตามนะครับผมใครเจอเป็นเคี้ยที่เครียดมากเลยครับเอ้ยไม่นะเว้ย แต่ดวงเดียวเท่ากูตายห่าแล้ว ไม่นั่นจบเกม end game
ไก่หลับไป
<sighs> โอเคผมตายแล้ว
รู้สึกว่าผมจะ
คลิปนี้จบแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ บอกลาหน่อยเร็ว
สันติ
<laughs> อะไรวะ